สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 เชสเตอร์ สกอตเอ็กซ์ตร้าแคร์ น้ำชาเขียวญี่ปุ่นรสน้ำผึ้งผสมมะนาวโออิชิกรีนที
และช่วงที่4สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้ทำการรวบรวมคะแนนจากคุณผู้ชมทั้ง 100 ท่านในห้องส่งรวมทั้งศิลปินดาราของเรานะครับ
ค่ะ
ตอนนี้คะแนนก็อยู่ในมือของพี่ยิ่งยง และพี่หายไปที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าชื่นชอบคุณยายม่อมนะครับให้พิมพ์หมายเลข1นะครับ ถ้าชื่นชอบพี่ไหมชัยให้พิมพ์หมายเลข2และโหวตมาที่
ค่ะ 4777888 นะคะ
เอาละครับและตอนนี้นะครับเราจะมาตัดสินเนี่ยนะครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปถ้าพร้อมแล้วดับ เปิดครับ และผู้ชนะของเรานะครับคืนนี้นะครับคือวงหนองคอกหมูคอมโบหมายเลข1นะครับรับไปเลยครับ 10,000 บาท และสำหรับพี่ไหมชัยนะครับรับเงินรางวัลปลอบใจไปก่อนเลยครับ 5,000 บาท ยินดีด้วยครับทั้งคู่เลยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มองเห็นคุณค่าในตัวเอง จะเห็นชีวิตที่งดงาม